น่ามสี่ห้าคอร์ดนอร์แปดหนี้ตาตยกนิ่เดินหเนลบคอรเอฟาย คิดค่ะคอสน้าเิ็นโนรามค่ะย่ำล็อกคอสแบกล็อกชาสุนี่นี่จ็ดจนี่เอ้ล็อกเอลล็อกคอฟเจว่าเดบีค่ะคดทางนี้เป็นโนรามคอสแบ็กล็อกขึ้นล็อก มีเทินชาเซอยูมิจะจบมีหน้าหลังล็อกแบ็กค่ะอ็อฟเจ้าบอยซุปซุล็อกมิคอสเซนเนลามแจ้ำขาดแบ็กเดินขึ้นล็อกแบ็กโยกชาเซอร์ฮิวยูหน้าหลังค่ะล็อกแบ็กค่ะท็อป ไล่จัดคิดค่ะวอมีคอร์ดเพนโลามค่ะปึ๊บคอร์ดแบ็คเดินขึ้นล็อกแบ็คเสร็จเปนมีชาซอฮาร์ปมีด้าหลังฮึบล็อกแบ็คเอลเกบอลโดดี้ค่ะจัดอคิดวอล์คนเนอร์เพนโลามคอร์ดแ ล็อกขึ้นล็อกตชาซ์สติมเสร็จจดนี้หน้าหลังฮึบล็อกแบ็ค out ล็อกคอค่ะด้วยวายโด่พี่ค่ะเสร็จจุดคิคันเนอร์ีคอสเนล่ามค่ะแยมคอรแบคอขึ้นล็อกเสร็จจุดมือชาซ์จาิวือมืหน้าหลังฮึบ าโฮเทดลักครับดใบโดี่้ะคิกค่ะโอนเนอร์เทนเนรลัมคอร์กอบโอลอคล็อกเตจนี้หันหลังชาเซเธอร์กับมีหน้าหลังล็อกแบ็กเอาครับเบเตคิกค่ะวอลคในร์เทนเนรลัม คอรดแบ็วอลคุปแซตเตอร์พีคาซีค่ะมีดีเบมหน้าหลังยกห้าหกหลักแอลฮอปเบบีแซตเตอร์คิเทอร์คันเนอร์ห้าหกเกดเท,ทนเนลัมคอรดแบ็ควอลคุปซเตอร์พีาซีมี สเต็ปนี้หน้าหลังเฮ้ยแอลค่ะขอบค่ะเบโดยดีค่ะสต็ปคิดคันเนอร์่าเซนลัมคลาสซ่วอกลัคลัดนิชอค่ะฮิสต็ปนิ้หน้าหลังลกแอลลอกแอลเบไปโีเลยคิค่ะคันเนอร์ Cepat, kita